สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนสุบองสุบอนที่เข้ามารับชมพี่น้อง สบายดียามแลงๆพี่น้องฮะกะ แล้วเวียก
บ่ได้ได้เลย
แล้วเบิด ไอ้แคทกินหยัง
เฮ้ยมาลูกมากินข้าวเฮ้ย เห็ดกินอันเห็ดกินย่อกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้กันกินเอง
ย่อ แต่ใน
แขกเมื่อเบิดแหละบัดนี้ก็พากันเห็ดกินเอง
แม่น
กินแล้วแล้วก็เฮาก็สิเมื่อคือกันพี่น้องเอ้ย
มื้อ
คือว่าจะพากันคือมาแล้วสิที่เมื่อนะ
อืม
อะกูเอ้ยเบิดเลย
อุ๊ยเขาว่าซ่องกระทะผู้บ่อันเดียวกันบ่นี่
บ่เฮาสิเมื่ออาบน้ำให้เมื่อซักเครื่องเฮาสิมาใหม่ มามื้อนี้แหละ
อืม
บ่เมื่อนอนปลาดอก
นอนกูนั่นกูจะไปถึงกับหน้า
อย่าไปยังก่อน
<laughs> เราอยากนอนพี่น้อง
เอา
เนื้อ
โอ้ยมันยังแดงแห้งแท้ๆตอนนั้นน่ะ
ตับตับ
มันนอนให้คนบ่ได้เงินเนาะ
อืม
นั่นกล่องแล้วไป
มื้อแลงเต็มที่เลย
ที่เจ้าโมงก็ว่า
ยาดำบอกให้ยาดำนอนแน่
พันมากองอ่ะ
ไปหนึ่งเข่าหนึ่งเข่าเขาอ่ะ
อืม เต็มที่จนจ่อย <laughs> จ่อยนำ ไปปิ้งอยู่ไหนบ่
นี่แหละ
ปิ้งอยู่เตานี่เนาะ
หาที่เจ้านี่นี่
ปะตอด ขวบแป้ขวบมากผัดจางปะตอดเลย
เอา แล้วแล้วบ่ดาวบัดนา
อืม
ป้าตาเพิ่นหั้นนะ
เฮ้ย
คือกันเลยกับเจ้าอ่ะ
กระถะหักเคย
เดียวกัน
<laughs> ตาแดงแดงจน
มันบ่ได้นอน
บ่ตาเจ้าน่ะข้างหนึงน่ะมันนั่นน่ะ มันแดงแห้งแต่แมงไหม้เขาเด้
ก่อนว่าสิแดงน่ะแมงไหม้ตำบักแห้งๆ
ไปหับยาพ่อบ่ แต่แมงไหม้บินตำตาเพิ่น
เฮ้ย บักอัด เอาถ้วยมาเนี่ยชองใบ
เออ <laughs> เชลเชลเลยแคท
ว่าสิเมื่อพักผ่อนมื้อแลงว่าสิมามาเล่นน้ำ
อืม ทางนี้เพิ่นสิเฮ็ดหยังน้อ
เฮ็ดสม
เฮ็ดส้มพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เอ้ย
สบายดีปะดุง เห็นยังเกาะ
เฮ็ดสม
เจ้าคือผัก
เฮ็ดส้ม
พระเจ้าว่าให้ผัก
เจ้าก็ต้องบอกว่าผักเห็ดส้ม
แนวนั่นบ่
กินขาวก่อน
ผักเฮ็ดส้ม
กินขาวก่อนไปจะไม่
ไว้
อืม
มันเป็นแล้วก็ให้กินนำเด้อ
มา โดยโดย
อื มมาจองไว้ก่อน
ทำมันสิยัง
จะเหลือแต่ใบตองไว้ทั้งเนาะ
เดี๋ยวต้องเห็ดแล้วแหล้วเมื่อดองเอาไว้
อันนั้นน่ะก็ได้เออนั่นน่ะเป็นซั่วซั่ว
<laughs>
มา มาพักแม่สั่ง
อ่ะ เอ้า <laughs> มือเปื้อนมาซะ
จิมาดองแม่น่ะ
เอาคือว่าเฮ็ดไปแล้วแล้วยกหนึ่งบ่แม่นบ่ ยกใหม่บ่นี่
ยังเหลือ
เออ แค่กำลังเสิร์ฟพี่น้องทาง
อุ้ยกลิ่นสวยมากเลยนะ
สิ่งงูสิ่งงัวหรือควายนี่ ควายเนาะ
ผักแบบไวๆนะเห็นบนในโทรทัศน์ก็เห็นนะ
กำลังปิ้งฮะ กา <laughs> อาสั่งแม่นางดาวบอกให้ไวๆพี่น้อง
<laughs>
<laughs> บ่แม่นเซฟได้เนาะ สิให้ว่าสั่งอันนี้นั่นอัน
เซเบิร์ตนี่กระเทียม
เฮ้ย
ไปเราไปกินข้าวอะแม่น่ะ
เยี่ยมคืออันอันอัน
มาแลงเงินย่อเธอเดียวได้
แรกอะ
ดูแลเองดูแลตัวเอง
อันนี้ได้เนาะพอดีแมงวันขี่
อีหยังอันนั้นน่ะ ใช่ บ่ได้พันดีบ่เมื่อคืนนี่ บ่ได้พันบ่ได้หยังบ่ได้นอน
เมื่อนอนแล้วจักอันพันไปใส่
เท้าพี่นะมาพี่นะกลัว
อ้าโธ่
<laughs> ใช่ใช่พาวีมาซ่าน กระดูกโคยงัวพี่น้อง
วิ่งกันไปฟาดกันนอกเลยอ่ะ
อืม
แต่ยายรุดมือได้
เอามายาก
ผักสินงัวพี่น้องเจดำมาเบิ่งงาดำ ย่างในแหนบ่ พาวี
เอาอย่าว่าเห็นเนาะ
<laughs> แหนเลย
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี
บ้านกินข้าวแรงพี่น้อง
อืม ปลาตับนี่เขาจองน้ำเหล้าบ่ได้บ่เนาะ
ได้อยู่
ตับบ่หรือหยังเครื่องในมันบ่น่ะ
อันนี้หัวใจมันอันนี้ตับมัน
อื ม
อันนี้สามพันหลืบ
สามพันหลือพี่น้องกินดิบนี่ก็แซ่บเลย
เดี๋ยวมึงอย่าพาไปถาม
อันนี้มาไข่ลังมัน
ให้ได้กินเบิดทุกอย่างบ่
อืม
อืม มีหยังก็ได้กินเบิด อันนี้เพิ่นจะเอาไว้ใส่ผ้าเวนเนาะพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ใส่หลายดอกติ
บ่
ใส่อย่างละหน่อยเนาะ ถ่านอ่อนๆแล้วปิ้งถ่านแห้งไหมเบิด
ยังบ่แล้ว เอาไปเอ้ย เปิดเจียวมาเลย
มาเด้อคน
สบายดีที่บ้านนะบ้านบ่ นี่ไง
มา
เอาไปส่ง
เอาไปทางใดนี่
หน้าบ้าน
อืม
เก็บเอาไปนะไหม
นะฮะ
นี่เด้นี่แล้วแหละ
ใช้บางผังอ่ะ
ฮะ
เข่าเข่า
เขาบ่มีแล้วมันบ่เอาเอง
อ้าโธ่ทางนี้ลุยแล้วพี่น้อง
สบายดีเนาะ
ใช้เข่าจ้ะนะ
ถ่ายบ่ไหม จ้า สวัสดีปะลุงแล้วก็หิวข้าวบ่ อืมแล่นเบิดมือ แม่ชีน้อยที่ชุดบ่นี่ <laughs> แม่ขาว
มาที่ของเขาบ่
เป็นจั่งใด แซ่บบ่ ตำบักหุ่งพี่น้อง ฝีมือสาวจอย
แจวได้แล้ว
คือเก่า
กินอะไรกับเบื่อ
ขาดบ่ได้
แก้วเขาได้ซะ
หัวอย่างแล้วจะตัวห้องมันหนังเฉย
โอ้
เออ
จะได้ข่าวเลยยังจะคนนั่ง
ชน
อืม
ถามหาซะ
บ่ต้องถาม
อืม
<laughs>
คลิปที่เฮาเองได้นี่ไหน
เออ
<laughs>
ลุยแคท
คือเขาเองไปถาม
เอออย่าไปถามเขา
อืม
ยังก่อน
มาละ
มาเลยพี่น้อง
กินข้าวพี่น้อง
กินข้าวเด้อบัวเด้ปะ
กำกำมันเหลือเลยไม่เลย
เติมพลัง
บัวจะเผากันบ่
ไม่บอก
น้ำเอาไหมฮะ
เอาบุ
นี่
เนาะ
ไปแล้ว
นะ
อีบัวเด้
เรื่องมอเลยมอเลยยาดอกเรื่องเขา
ยับยับให้เคยหลาเขานำนึกว่าบ่ได้ปะ
โอ้มีเตียงเจ้านั่งให้มา
อือ
มามาเดินเขาเขาลูกไปอีกแล้ว
มาอย่ามาตะไคร้
กินข้าวนำกันพี่น้องกินข้าวแลง
เจ้านั่งตรงนี้ นี่
เปิดรถอี
นั่งตรงนี้
ตำบักหุ่ง
ร้อยบุมา
นั่งมุดตั้งของเขามันนี่
บอกเขาจะมีอะไรจะเราทำบุญ
กินกันแซ่บๆ
นะ
มาปะตอด
กินอยู่หุ่นบ่
อ่านะเอา
สองวงพี่น้อง
เอาเขาก็
ว่านี่นะเนี่ย
คนละอันโลดเอาไปเลย
ดีป่ะ
จะนั้นไม่อยู่บนหมด
กินข้าวยามมื้อแลงหลัง
ทำธุรกิจดูบอกมา
เลิก
เติมพลัง
แล้ว
งานพี่น้อง
แล้วก็
ยัง
เฮ็ดเวียกต่อ
มาเรื่องอันนั้นแต่ว่า
ทำธุรกิจบอก
หนึ่งต้องถาม
ยังสิทำงานกับพลังอีกอยู่บ่บ่ดับบ่นานี่
ทำงานอะไร
โอ้ยโพดโพเมื่อคืนนี่ก็จน
งานได้เก็บตลอด แต่ว่าลุกตลอดประจัก
โอ้
เราพลัง
เออ ทำงานได้กับพลังแต่บ่เคยได้เงินนำพลังเดี๋ยวนี้นะ
ที่จะพลังเอา
สงสัยสิหายพลังอะไรเดี๋ยวนี้
โอ้ยอย่าให้เรียนน้ำกันเออทำงานน้ำกัน
<laughs> ทำงานนำกัน
อากับบักตี้
ช่วยกันเนาะ
เฮาน่ะสูงต่ำพี่น้อง
งานด้วยรวมด้วยช่วยกัน
ทำไม่รู้
สามัคคีคือพลัง
แม่น
มองข่าว
ผู้เขาเจ้ายังทำงานกับพลังยังบ่ทันแล้วพู้น
แม่ยังเยอะของเรา
นะ
ตำบักหุ่งพี่น้อง
มันตื่นบ่หรือมันตื่นกระทุนเจ้าของ
คนตื่นง่วงมา
ตื่นตื่น
ง่วงง่วง
โอ้มอนโดนบ่
เออมาเจอเจ้าแล้ว
แม่นบ่แม่นเที่ยวก็เล่นอะไร
อืม
ลุงเจอเจ้า
ลง
เดี๋ยวระบอด้า
เวียง
ง่วงง่วงเขาน้ำกันบ่ดิ
เออ
เนาะปั่น
อิหยังน้ำอิหยังน่ะแดงๆน่ะ
เดี๋ยวระบอด้า
คุณอะไร ตาย
เออบริจาคกันได้
นี่
อันนี้น้ำมันนะ
เหี่ยวคนนี้
นี่คือ
เดี๋ยวไม่ร้อย
ดีกี
ตัวเซียว
แม่นสาวน้อยตกเตียงบ่บ่แม่นเนาะเสือสิบเอ็ดโตบ่
ยังเชื่อว่าเขาก็ตัวเดียว
สดนู้นน่ะนู่น
อ่า
มาแม่ปน
อืม
นี่บอก
เข้าตานะ
กาตาบ่โอ้ย
ขาย
ล้างนะล้างนะ
กำลังที่เขาข้ามง่ายนึง
โอ้ยร้านกู
นิ้วเขา
จะไปเห็นในบดีดาว
จะไฟเฮ็ดบัดนี้
จากเด้อ
เจ้าจ่อมันจะพูดอยู่กลาง
อีเดือนมาจาก
เดิน
<laughs>
เราบริจำเจียวเขาบ่ฮู้เรื่องดอก
อือ
แทบจับบวงมาให้นั่น
หายจำจาสุดบัล
เพิ่นยังบ่ได้จำจักบาท
พี่ มาเบิ่งอยู่
ทิป
วิดีโอ
บ่มีไผจ้ำนะสงสัยน้ำต้มนี่แหละ
ต้มต้ม
มันต้มมันต้มมันก็ห่อนดิ
อืมมันก็อยากกันนะ
จำหุงตีนเขาจ่อย
ใช่ไหม
ใช่บ่
เห็นอยู่น่ะ
เห็น <laughs> พี่จริงก็บ่เห็นดอก บ่เห็น
ตำหูขี้ตีน
บ่เราก็ล่างเลยได้เราไปล่างเลยเทื่อหนึงอ่า
ห่อกินกินว่ากันกินเนาะ
ไป
ขันกูบ่เห็นมึงมึงสิไปละอยู่
ใครเห็นเลยนะลูก
แล้วห่อ
ไปกินน้ำแม่เนาะ
อะไร
แล้วห่อต้องมีลุง
ฮะ
พี่ว่างอยู่
ได้ได้
เอาเลยเอาเลย
จำหุงบ่
กินแบบนี้ใครเนาะ
อืมกินเลย
อืม
กินหลายคนนะแบบสลุมซุมจริง
แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
แต่ว่าหยาบไปเลยเนาะ
คือหยาเนาะ
กล้วยมันอยากหยา
เขาไม่เหยียบปากเลย
โอ้ยโอ้ยยัก
เขาจะเหยียบปุรีออกมา
รีกลับดูนะ
รีรีบอรีเซ็ตใหม่ก่อน
จากของไทย
จับเอ้ยร้อยจำตัวนี้
หน่วยเดือน
เป็นเขาตากูเลยได้บ่ไหว
จำหุงอยู่คุณศาสตร์สวดตาลอยู่คุณ
ตาล
ไม่อยากกินกับยังสะ
ตาลหรือจาน
เจ๊ดำไม่ใช่ชู
เด้อนางปิ้งเผาปิ้งนี่บ่ได้
ตำหูก็จ่อยบ่จัดจานว่ะ
ใส่นั่งหิวนอนแต่ก็หิวนอนยังใส่จัดจัดเนาะ
นางบ่ได้เป็นสาวหรือเปล่า
เป็นไอ้ไอ้จอย
เป็นไอ้จอยก็เลยตามมาแซ่บ
เป็นบาวจอย คันผมบ่ยาวให้กินบ่แซ่บ
หิวโต
เป็นอะไร
หิวโต
แต่รู้เลยว่า
มาเอาเองลูก
มีเครื่องที่
เออ <laughs> เข้าใจแล้ว
จำหุงไปไปไกล
ยิงห่างเหินทางนะ
มีห่างเธอ
แล้วมาหุงจง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่มินนี่นะจะเป็นย่าง
ทั่วเพิ่ง
อืม
เรื่องของเรานะ
ทั้งนี้เป็นลูกยอดอัน
ให้มันลูกให้มันทัว
กินเองดู
บ่มาข้างล่าง
พากันไปหา
นั่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ซุ่มแซว
เออมันมันมียังอยู่
หามก็ได้
กินข้าวนำกันพี่น้องข้าวจอย
เอาไผ่
ว่า
เออเฮ้ยการดูเกี่ยวกับเรา
ยาง
มั่วแล้ว
เอาพี่รวดจะไปกระดูกก็ผลกัน
มาเลยนะ
ดำบ่
ดำดำไป มาพี่เขาลุงทำแหละ
ลุงตัวหนึ่งทำอะไรตัวหนึ่ง
มาครับ
กินข้าวมาขึ้นบ่
ล้างมือก่อน
ล้างมือก่อนว่าซั่น
กินแล้ว
เคยกิน
กินต้นนั่นชิกเละ
นั่นแม่ทำเนี่ย
ชิกเละกัน
พาเมื่อเด้อไปพักหนัง
ไปพักหนัง
เดี๋ยวงานแล้วกินไม่ได้
แม่คือการแทนพอมึง
ทั้งยัง
เองก็ได้เลยเป็นผู้ใหญ่เนาะ
เฮาน่ะเมื่อเด้อเฮา
ว่าเออ
อย่าหาว่าแค่
โปรเลยเนาะ
หัวเจ้าน่ะจ้องไปแล้ว
เอาอีหยังมาแล้วแล้วงานผัด
จ้องมีผักนังแล้วเฮานี่แทนเฮา
ว้าย
เพราะว่าเฮายังสิมาอีกลูกกว่ามัน
แล้วตะไคร้มาอยู่สามมือแรงมา
มาได้พี่ใหญ่แรงนี่บอกให้ไพ่บอกเอง
เอาเงินมาให้เลยนะมันชื่อเงินเด็ก
มี
ได้ได้แต่ผมไม่ให้ปล่อยนะ
โอ้ย
เสียคืนเรียบร้อยโลดแม่
เสียเช้าพันเอาไปเสียเช้า
คนหนึ่งมีน้องคาเหรอ
มัน
มันเล่น
ยืนหลายพี่น้องเอ้ยอีเดือนมันเห็นน้ำตำหุ่งหน่อยจะหัว
อ้าวบาดดิ
สองพันกินนี้
หน่อยอะไรได
อืมต้องใช้ซาผมใหม่
น้อยสุด
ทางหัวซะตัว
เสียไปจอง
มันเรื่องสร้างหัวอย่างนั้น
เออ
แดดช่องยามมื้อแลงพี่น้อง
เออเด้อ
เด้งนี่
จากนั้นเด้อเด้อ
ลาเลยเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว
กินแล้วเลยนี่
สำบายดีเด้อพี่น้องกำลังกินข้าวยุ่งยิงยุ่งยิงอยู่เดี๋ยวจะเข้าไปเสียบ ไปกินน้ำกัน
ควายงัวตัวหนึ่งควายสองตัว
อืมปลาโถ
นอนพอดีกัน
จะไปขาห้องบะแดงงอตัวหนึ่งควายสองตัว
เยียบ
กำลังสิว่า
จอยน้ำกู้ที่น้ำนี่
เออครับ